รีวิว BingX Exchange ที่พาเราติดดอยอุ๊บทำกำไรได้ทั้งหุ้นคริปโตทองคำเป็นยังไงเป็นแบบไหนไปคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด เวลาเราเทรดหลายสินทรัพย์เดี๋ยวก็จะมีปัญหาเนาะที่โอ้โหเงินกระจายกันเปลี่ยนแอปไปเปลี่ยนแอปมาปวดหัวกันไหมวันนี้ BingX รับจบตัดจบปัญหาตรงนี้ไปเลย เพราะในแอป BingX เองเนี่ยมีทั้งหุ้น Forex ดัชนี คริปโตรวมอยู่ในแอปเดียวแล้วนะครับ ไม่ต้องปวดหัวในการไปเปลี่ยนแอปโยกกันไปโยกกันมารวมอยู่ในที่เดียวที่ BingX ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับสาย Copy Trade นะ ที่นี่ BingX เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะ ใครที่เป็นสาย Copy Trade ต้องมาลุยที่นี่แล้วนะครับ แต่สำหรับเติ้ลเป็นสายฟิวเจอร์นะ ปกติเราจะได้ยิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ โอ้โห BingX จัดหนักจัดเต็มเลยสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เรียกว่า พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปแค่เอื้อม กด หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ไม่นอนวังก็นอนวัดนะครับ อ่า ลูกเพจเราชอบเลยนะครับ แบบนี้ และแน่นอนครับ เติ้ลมีของขวัญมาฝากนะ สำหรับใครที่สมัคร BingX ผ่านลิงก์ของเติ้ลจะมีรางวัลสูงสุด สี่สิบ ยู เอส ดี ที ครับ ทำง่ายๆเพียงแค่สมัคร เค วาย ซี ฝากเงินและเทรดครั้งแรกครับ ระยะเวลากิจกรรมมีถึง ยี่สิบเอ็ด วันนะ หลังจากที่เติ้ลลงคลิปนี้ไป และ สี่สิบ ดอลวันนี้อาจจะเป็น สี่ร้อย ดอลวันหน้า เพียงแค่ทำ ห้า ขั้นตอนครับ หนึ่ง เลือกฟิวเจอร์ สอง ครับ เลือกเทรด short หรือเทรด long สาม เลือกเลเวลเลทที่คุณต้องการ สี่ รอผลลัพธ์ และ ห้า ไปทำบุญรอรวย ขอให้เทวดาบนฟ้าดึงกราฟเราขึ้นไปด้านบน จนไปถึงจุด ที พี และพอร์ตของคุณอาจจะกลายเป็น สี่ร้อย ดอลได้ครับ ก่อนที่เราจะมี สี่ร้อย ยู เอส ดี ที เราจะต้องเริ่มต้นจากการฝากเงินก่อน ขั้นตอนแรกครับ ไปที่แอป BingX ไปที่มุมขวาบน เลือกคำว่า Deposit อ่า แล้วเติ้ลเลือก ยู เอส ดี ที และ บี อี พี ยี่สิบ เป็นสิ่งที่เติ้ลใช้บ่อยที่สุดครับ Network มีให้เลือกหลากหลาย Ethereum Tron บี อี พี ยี่สิบ Solana Polygon Arbitrum โอ พี แล้วแต่สะดวก หากถ้าเติ้ลโอนเงินจาก Bitkub หรือ Binance มาที่นี่เติ้ลมักจะใช้ บี อี พี ยี่สิบ ครับ เป็น Network ส่วนถ้าเกิดโอนจาก โอ เค เอ็กซ์ มาที่นี่ใช้ ที อาร์ ซี ยี่สิบ ในการโอนเข้ามาครับ แล้วเราจะได้เลขกระเป๋าตรงนี้เกิดขึ้นมาเลขกระเป๋าตรงนี้ อย่าเอาไปใส่ตามนะ อันนี้เป็นเลขของเติ้ลคุณเอาเลขของคุณเนี่ยไปใส่ครับ เบื้องต้นแล้วก็กด Copy ไว้ก่อน สมมติวันนี้เติ้ลโอนมาจาก Binance มา BingX เติ้ลก็ไปที่ Binance ครับ ไปที่ Wallet Fiat and Spot นะ search คำว่า ยู เอส ดี ที กดคำว่า Withdraw หรือการถอนครับ จะเจอหน้าตรงนี้ขึ้นมานะ เราก็เลือกเหรียญให้ตรงกัน ยู เอส ดี ที อ่ะ Address เราก็ใส่ไปก่อนที่เรา Copy มาเมื่อกี้ Network ใส่ให้ตรงกันครับ ถ้าเกิดว่าโอนจาก Binance ไป BingX แนะนำให้ใช้ บี อี พี ยี่สิบ นะครับ ค่าธรรมเนียมประมาณจุดสามนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากใช้ chain อื่น Network อื่น ก็มีให้เลือกตรงนี้ลองมาค้นหาดูนะครับ อ่ะ อย่างเนี้ย Matic ศูนย์จุดสอง ดอลแต่ว่าใช้เวลา สิบห้า นาที หรือ บี อี พี ยี่สิบ ศูนย์จุดสาม ดอลแต่ว่าใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเอง ผมก็เลือก อ่ะ บี อี พี ยี่สิบ ตรงนี้ไปครับ ก็กดไป อ่าเราจะโอนเงินเท่าไหร่ก็ใส่ตรงนี้ไปให้เรียบร้อยแล้วกด withdraw ครับเงินก็จะถูกโอนไปที่แอป BingX นะครับซึ่งเราจะตรวจสอบเงินได้อย่างไรครับไปที่ My Asset นะแล้วในส่วนของเงินเนี่ยมันจะอยู่ใน Fund Account ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไปเทรดล่ะอ่าสมมตินะว่าเงินเนี่ยมันเข้าไปที่ Fund Account ของเราแล้ววันนี้เราเราอยากไปเทรดนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องโอนเงินครับหรือกด transfer ตรงนี้ไปนะครับเราจะเลือกได้เลยนะว่าจาก Fund Account ครับไปที่ไหนเวลาเติ้ลเทรด Future เนี่ยเติ้ลก็จะเลือก Perpetual Future Account ครับโอน ยู เอส ดี ที ตรงนี้ไปก่อนคือถ้าเกิดว่าทุกคนโอนเงินมาที่ BingX แล้วถ้าเกิดไม่ transfer ไปที่กระเป๋าเทรดตรงนี้มันก็เทรดไม่ได้นะใครจะเป็นสายซิ่งสาย future โอนเงินไปที่ Perpetual Future Account นะครับเหมือนที่เติ้ลทำอยู่ตรงนี้เลยนะแล้วคุณค่อยไปซิ่ง future ไม่งั้นเดี๋ยวอดซิ่งนะครับได้เวลาเฉิดฉายซิ่ง future กันครับเวลาเราเข้ามาเนี่ยเราจะต้องเลือกอนุพันธ์นะจะมีสองอย่างคือ Standard กับ Perpetual เลือกคำว่า Perpetual นะครับในการเทรดทีนี้ใครที่ยังไม่ได้โอนเงินมาเนี่ยในบัญชีของการเทรดเราสามารถกดโอนนะครับมุมซ้ายมุมขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับจากบัญชีเงินทุนมา Future Perpetual สกุลเงิน ยู เอส ดี ที โอนมาตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะเอามาใช้ในการเทรดครับสมมติเติ้ลบอกว่าอ่ะเติ้ลอยากซื้อสักจุดศูนย์หนึ่งตั้ง ที พี Stop Loss ให้เรียบร้อยนะอ่ะผมจะซื้อ Market ไปเลย Stop Loss สักอ่ะ High นี้หนึ่งเก้าสองหก ที พี สักอ่ะ พันแปด แล้วกันนะ พันแปด แล้วเรากดเปิด short ไปเลยครับปึ๊บอ่ากดเปิด short ไปเนี่ย position เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเติ้ลก็ลองเปิดเปิด long Bitcoin ไปเรียบร้อยแล้วทีนี้พอเรากดเปิดตรงนี้มาเนี่ยเราสามารถนี่มีฟังก์ชันหนึ่งที่เติ้ลชอบมากคือฟังก์ชันการย้อนกลับครับเกิดการย้อนกลับคือการกลับหน้าเล่นโดยที่จะใช้ position อ่าจำนวนเท่าเดิมครับตอนนี้เติ้ลมีอยู่จุดหนึ่งห้า Bitcoin ใช่ป่ะเติ้ลบอกว่าอ่ะงั้นฉันกดย้อนกลับมันจะเปลี่ยนหน้าเล่นให้เราครับจากหน้า long เป็นหน้า short อ่าอันนี้น่าสนใจมากเห็นไหมแล้วในส่วนของ Bitcoin เนี่ยเราสามารถเปิดได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็กซ์ โอ้โหพอสลับหน้าเท่านั้นเท่านั้นแหละโอ้กราฟดิ่งลงมาเลยนะครับ <laughs> ส่วนแอตเทิลรวยทุกคนนะจังหวะนี้เตรียมดีดได้เลยนะฮะเท่านี้เราก็สามารถเปิดในส่วนของ future ได้แล้วนะครับใครอยากปิดออเดอร์สามารถเลือกได้ฝั่งของ Market อ่ะ limit ก่อนนะครับ limit เราสามารถกำหนดราคาว่าจะไป ที พี ที่ราคาไหนสมมติผมบอกว่าจะไป ที พี ที่ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยจำนวน Bitcoin ก็คือปิดทั้งหมดเลยแล้วแล้วเขาจะคาดการณ์นะครับว่าหากเกิดลงไปทั้งหมดเลยจะได้กำไร หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้า ยู เอส ดี ที ตรงนี้ผมกดยืนยันไปครับ หรือเท่านี้เอ้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะ Bitcoin เราเราพอใจแล้ว อยากปิด position เลยตอนนี้เรากดคำว่า market ครับ position ตรงเนี้ยมันก็จะถูกปิดไปเลย ไม่ต้องรอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการเทรดฟิวเจอร์และแน่นอนครับการเทรดฟิวเจอร์เต็มไปด้วยความเสี่ยงมีเลเวลเลทเนี่ยได้กำไรเยอะก็ขาดทุนเยอะเช่นเดียวกัน อย่าลืมวาง stop loss วาง ที พี ให้เรียบร้อยในการเทรดฟิวเจอร์ด้วยนะสำหรับใครที่จะมาซิ่งใน BingX ตรงนี้ครับ วัยรุ่น Copy Trade มาเจอกันใน BingX ครับ ตอนเนี้ย BingX มีอยู่ สอง ระบบนะ Future Trader กับ Trader Spot Grid ครับ เราสามารถตามไปทั้ง สอง อย่างเลยเนี่ย อย่างถ้าเกิดเรามาในฝั่งของ Follow Spot Grid เนี่ย ก็จะมีทั้ง เอ ไอ Dot นะครับ บี ที ซี Ethereum มีทั้งหมดเลยนะครับ เราก็สามารถมาดูภายในได้ว่า เฮ้ย เขาเปิดด้วยกลยุทธ์ตอนเนี้ยมันเป็นอย่างไรบ้างเพื่อที่จะตัดสินใจการกด Copy ตรงนี้นะครับ ก็ลองมาใช้ดูนะ แต่ว่าตรงเนี้ยเติ้ลจะไม่ได้เน้นนะ เพราะว่าเติ้ลจะไปเน้นในส่วนของ Future Trader มากกว่านะครับ ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราจะมาเทรดในฝั่ง Copy Trade Copy Trade คือระบบที่ Master Trade อะไรเรามีสิทธิ์ Setting ได้บ้าง บางส่วนแล้วก็ออกออเดอร์ตามครับ ในในส่วนของระบบ Copy Trade เนี่ยต้องเรียกว่าจะดีไม่ดีอยู่ที่ระบบมาอ่าอยู่ที่ Master ที่เราตามเลย เราเจอคนที่เทรดเก่งเทรดเจ๋งในทุกสภาวะตลาดก็โอเค แต่บางคนไปตามใน Copy Trade แล้ว Master ไม่ได้เจ๋งจริง ได้กำไร สิบ วัน ยี่สิบ วันขาดทุน ก็มีดังนั้นมีวิธีการเลือกดีๆหน่อยนะครับสำหรับต้นเองเนี่ยโหจะไม่ได้เลือกเลยครับเทรดเดอร์ที่มาแรงโอ้ไม่สนใจครับอ่าเราจะเลือกในฝั่งของความเสี่ยงต่ำเติบโตในระยะยาวตรงนี้มากกว่าครับที่ผมจะมาสนใจนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถมากดกรองตรงนี้ได้ว่าเอ้ยเราอยากให้บัญชีระดับไหนมีตั้งแต่บรอนซ์ silver ทองคำแล้วก็ระดับเพชร ซึ่งยิ่งระดับสูงขึ้นเนี่ยนั่นแปลว่าระบบมีการ qualify Master Trader คนนั้นว่าโอ้ยเขาเจ๋งระดับหนึ่งนะ สมมติวันนี้เติ้ลเลือกนะครับ นักเทรดแบบอนุรักษ์นิยมคือความเสี่ยงต่ำอ่ะลองกดไปดูทั้งหมดกันเพราะเติ้ลชอบคนที่เทรดด้วยความเสี่ยงต่ำก็จะมีเห็นไหม rank bronze นะครับ rank gold เติ้ลก็เลือก rank gold ก่อนอ่ะอาจจะกดสักคนข้างล่างไปตรงนี้อ่ะเข้ามาดูครับ สิ่งที่เติ้ลอยากให้ทุกคนดูนะคือเขามี description ตรงนี้บอกเราไหมว่าถ้าเกิดจะมาตามเขาจะต้อง setting อย่างไรบ้างนะครับโอ้โหคนนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยนะอาจจะต้องแปลกันนิดนึงโดยถ้าเกิดเราอ่านแล้วโอเคเราเห็น stat ของเขาเราอ่าน description ของเขาแล้วเราน่าสนใจ ที่จะกดกดตามเขากดคัดลอกตรงนี้แล้วมา setting ได้เลยครับว่าเราจะ setting อย่างไรบ้าง โดยอันแรกเนี่ยจะมีคำว่า margin นะครับ margin เนี่ยอาจเราหนึ่งไม้จะตามเขากี่ดอลลาร์ แล้วก็ ที พี stop loss เอาจริงๆตรงเนี้ยมันคือเหมือนกับเราตั้งว่าโอ๊ยถ้าเกิดมันขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะขายอัตโนมัติ ลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ มันจะตัดอัตโนมัติสำหรับส่วนของ stop loss โดยจริงๆแล้วถ้าเกิด master ไม่ได้บอกให้เราตั้ง stop loss ก็ไม่ต้องตั้ง เติ้ลเคยใช้นะครับ ก็ไม่ได้ตั้ง stop loss ให้ master เปิดและปิดด้วยตัวของเขาเองตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครมากดตามอย่าลืมมา setting ให้ดีๆนะ stat ที่เราจะต้องมาดูตรงนี้ครับ อยากให้ดูสักหลายๆ หลายๆคน ดูภาพใหญ่หน่อยเช่นดูอ่ะสามสิบวันพอร์ตโต เก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมที่จะมาตามเขาอ่าเราก็ดูว่าโอ้ยช่วงสามสิบวันน่ะเทรดเป็นอย่างไรบ้างอ๋อก็มีแพ้บ้างเสียบ้างเป็นเรื่องปกติเห็นไหมวันที่แพ้ลบสองร้อยวันที่ชนะได้สี่ร้อยอ่ะโอเคแสดงว่าตอนที่ชนะเนี่ยได้กำไรครอบคลุมตอนที่ขาดทุนถือว่าโอเคครับช่วงสามสิบวันเทรดอะไรบ้างครับก็มีเทรดหลายเหรียญเลย Bitcoin สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเหรียญ ไอ ดี Ethereum พวกนี้รวมๆกันไปครับแต่เวลาเติ้ลจะติดตามนะเติ้ลมักจะเลือกให้เขาเทรดอยู่ หนึ่งถึงสอง เหรียญเท่านั้นอย่างเช่นเติ้ลเห็นแล้วโอ้โหสอง สองอันดับแรกเนี่ยเหรียญหนึ่งเป็น Bitcoin เหรียญหนึ่งเป็น Altcoin ดังนั้นเวลาเติ้ลไป setting ด้านบนเนี่ยก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างครับแล้วมันจะมีปุ่มที่บ่งบอกว่าอ่าคู่เทรด เราก็กดคำว่า แต่งคู่นะแล้วเลือกแค่ Bitcoin อย่างเดียวก็ได้และแน่นอนว่า Master Trade ไม่ได้เทรดแค่คริปโตอย่างเดียวมีหุ้น Forex ดัชนีนะครับหรือว่าทองคำน้ำมันตรงนี้สามารถเลือกที่จะ Copy Trade ตาม Master ได้นะและแน่นอนจะเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าการที่เรามา Copy Trade ไม่ได้แปลว่าเราเอาเงินไปให้เขาเทรดปุ๊บพอร์ตของฉันเนี่ยต้องเติบโตแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะยุบก็ได้อยู่ที่ว่าเราเลือก Master เจอคนที่เทรดเก่ง ในเฉพาะตลาดนั้นหรือไม่อันเนี้ยก็ต้องมาลอง test ดูนะว่าเรากดตามแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งไม่อยากเทรดเองมาลงใน Copy Trade บางครั้งเงินก้อนนั้นอาจจะหายไปก็ได้นี่คือสิ่งที่ต้องเราศึกษามากๆเลยในระบบของ Copy Trade ตรงนี้นะ ฝากไว้ก่อนจากกันไปครับสุดท้ายสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดมันก็คือการเทรดการลงทุนในโลกคริปโตมีความเสี่ยงอยู่แล้วไม่ว่าจะเทรดที่ BingX หรือเทรดที่ไหนก็ตามฟังก์ชัน Future Spot Copy Trade มีความเสี่ยงเสมอครับเราจะต้องศึกษาให้ดีๆก่อนเอาเงินมาลงทุนนะอย่าง Future มี Leverage ได้มากก็เสียมากอย่างที่เติ้ลรีวิวให้ทุกคนดูเนี่ยเห็นไหม แป๊บๆเดียวก็ติดลบซะแล้วครับ ในระบบของ Copy Trade มันคือการที่เราไป follow เขา เราไม่เคยรู้จักเขาตัวจริงๆเลย ถ้าเกิดว่า stat มันดูไม่ดี ไม่มีการเขียน description บอกเรา ก็ไม่ต้องไปตามเขาครับ เพราะอย่าลืมว่าคนที่หวงเงินของคุณมากที่สุด ไม่ใช่ใครอื่น ตัวของคุณเองนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้อยากเทรดที่เดียวแล้วเทรดได้ครบเลย ลองเปิดใจให้กับ BingX ดูครับ อย่าลืมนะ กิจกรรม ยี่สิบ วันต้องไปทำก่อนนะ สมัคร เค วาย ซี ฝากเทรดรับสูงสุด สี่สิบ ยู เอส ดี ที แล้วมาจอยกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าในรายการชามะนาวสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย